ครับสวัสดีครับพี่น้องครับก็สำหรับมื้อนี้เป็นเสาร์วันที่ยี่สิบเจ็ดนะครับมื้อนี้บ่าวโชคก็ จะได้ไปเยี่ยมยามหาแม่นะครับอยู่ ศรีสะเกษนะครับอำเภอขุขันธ์ครับ ครับเดี๋ยวก็จะพาไปเบิ่งเห็ดนะครับ ครับนี่วะเนาะ น่าจะได้อีกจักเกือบโลนึงก็ยังดีครับเช้านี้ ครับเห็ดกับพ่อได้เก็บพี่น้อง น่าจะได้เป็นโลครับเช้านี้ครับ อันนี้ครับพี่น้อง นี่ครับงามๆครับ เอาไปฝากเมียครับ แม่อยากกิน นี่ครับ นี่ครับเฮามีสวนของเฮาเองก็ดีแบบนี้ครับคือ เฮามีหยังเฮาก็เก็บไปฝากเพิ่น ใส่กรรไกรครับ บ่โชคถนัดกรรไกรง่ายดี อันนี้ครับ นี่ครับออกไม่กันหลายพี่น้องเต็มเลยนี่ เดี๋ยวเก็บเรื่อยๆครับตอนนี้ นะครับพี่น้อง น่าจะได้ประมาณสักโลนึงครับก็ตามเป้าครับผม กับพ่อได้เอาไปเพิ่นกินนะครับ ก็ได้ทั้งหมดสี่กิโลครับสำหรับเห็ดที่จะเอาไปฝากแม่นะครับ นะครับผมคลิปนี้บ่าวโชคก็ขอบคุณพี่ๆน้องครับขอบคุณครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมให้กำลังใจบ่าวโชคเสมอมานะครับ ก็จะไปเยี่ยมยำถามข่าวแม่นะครับอยู่ศรีสะเกษครับผมอำเภอขุขันธ์ แต่ขอให้พี่ๆน้องนะครับ ที่กำลังจะเดินทางนะครับ เดินทางกลับต่างจังหวัด หรือว่าเดินทางไปหาญาติหาพ่อหาแม่นะครับ หาพี่หาน้องก็ ขอให้เดินทางด้วย ความสวัสดิภาพนะครับ เดินทางปลอดภัยนะครับ พี่น้องอยู่ดีมีแห้งสุขภาพแข็งแรงกันทุกคนครับผม สวัสดีครับ หนึ่งกิโลครับ